การรถไฟแห่งประเทศไทย เตรียมลงนาม ช.ทวี AS สร้างทางคู่ขอนแก่นหนองคาย อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ กับช่อง Kowitchanel47 นะครับท่านผู้ชม คลิปนี้ช่อง Kowitchanel47 จะนำข่าวสารความคืบหน้า โครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่ ช่วงขอนแก่นถึงหนองคาย 2.8 หมื่นล้าน ดันตอกเสาเข็มไตรมาส 1 ปีหน้าเป็นโปรเจกต์ลงทุนแรกรับปี 68 พร้อมเข็น 6 โครงการเข้าครม.ต่อเนื่อง ก่อนไปรับชมคลิป ฝากท่านผู้ชมกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง ให้กับช่อง Kowitchanel47 ด้วยนะครับ ไปรับชมรับฟังข่าวสารกันเลยครับผม ไปกันครับ นายวีริศ อมรปาช ผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยหรือรฟท. เปิดเผยว่า หลังจากการรถไฟแห่งประเทศไทยหรือรฟท. ได้เปิดประกวดราคา จัดหาผู้รับเหมาก่อสร้าง โครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่ระยะที่ 2 ช่วงขอนแก่นถึงหนองคาย โดยพบว่ากิจการร่วมค้า ช.ทวี AS ก่อสร้าง ซึ่งเป็นผู้เสนอราคาต่ำสุด โดยมูลค่าโครงการ 28,679 ล้านบาท และการรถไฟแห่งประเทศไทยหรือรฟท. ได้เสนอผลการประกวดราคาไปยังคณะกรรมการบอร์ดพิจารณาอนุมัติแล้วนะครับท่านผู้ชม อย่างไรก็ดีปัจจุบันสถานะดำเนินงานอยู่ในขั้นตอนจัดเตรียมเอกสารเพื่อลงนามสัญญา เบื้องต้นคาดว่าจะลงนามสัญญากับเอกชนผู้ชนะการประกวดราคาภายในเดือนธันวาคมนี้นะครับ ก่อนจะออกหนังสืออนุญาตเข้าพื้นที่ NTP ภายในเดือนกุมภาพันธ์ 2568 และเริ่มงานก่อสร้างทันทีภายในไตรมาส 1 ปีหน้านะครับท่านผู้ชม โครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่สายนี้ไม่มีปัญหาเรื่องการเวนคืนที่ดิน ดังนั้นเมื่อลงนามสัญญาการรถไฟแห่งประเทศไทยหรือรฟท. ก็จะส่งมอบพื้นที่ให้เอกชนและเริ่มงานก่อสร้างได้ทันที ซึ่งถือเป็นโครงการลงทุนแรกที่จะมีการก่อสร้างในปีพ.ศ. 2568 โดยโครงการจะใช้เวลาก่อสร้างราว 3 ปีแล้วเสร็จ เปิดบริการช่วงปี 2571 นะครับท่านผู้ชม สำหรับโครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่ระยะที่ 2 ช่วงขอนแก่นถึงหนองคาย เป็นเส้นทางสำคัญ เชื่อมต่อการเดินทางจากช่วงชุมทางถนนจิระถึงขอนแก่น ผ่านจังหวัดอุดรธานี และสิ้นสุดที่สถานีหนองคาย เป็นโครงการที่ช่วยเติมเต็มระบบรถไฟทางคู่ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน และเพิ่มศักยภาพให้บริการขนส่งระบบราง ทั้งการขนส่งสินค้าและผู้โดยสาร ลดต้นทุนการขนส่งระบบโลจิสติกส์ เนื่องจากจะช่วยลดระยะเวลาในการเดินทางได้ 1 ถึง 1.50 ชั่วโมง ขณะที่รูปแบบโครงการเป็นงานก่อสร้างรถไฟเพิ่มอีกหนึ่งทาง ขนานไปกับทางรถไฟเดิม และมีการก่อสร้างปรับแนวเส้นทางใหม่บางส่วน รวมระยะทาง 167 กิโลเมตร ประกอบไปด้วย อาคารสถานี 14 สถานี ที่หยุดรถ 4 แห่ง ลานบรรทุกสินค้า 3 แห่ง พร้อมทั้งงานติดตั้งระบบอาณัติสัญญาณ และโทรคมนาคมตลอดสายทางนะครับท่านผู้ชม นายวีริศกล่าวด้วยว่า ความคืบหน้าของโครงการรถไฟทางคู่ระยะที่ 2 ปัจจุบันยังมี 5 เส้นทางที่อยู่ระหว่างเตรียมเสนอคณะรัฐมนตรีหรือครม. พิจารณาอนุมัติโครงการ ประกอบไปด้วย ช่วงปากน้ำโพถึงเด่นชัย ช่วงชุมทางถนนจิระถึงอุบลราชธานี ช่วงชุมพรถึงสุราษฎร์ธานี ช่วงสุราษฎร์ธานี ชุมทางหาดใหญ่ สงขลา และช่วงชุมทางหาดใหญ่ถึงปาดังเบซาร์ ส่วนอีกหนึ่งโครงการคือช่วงเด่นชัยถึงเชียงใหม่ สถานะปัจจุบันอยู่ระหว่างเตรียมเสนอครม. และพิจารณารายงานประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมนะครับท่านผู้ชม นี่ก็เป็นข่าวสารล่าสุดเกี่ยวกับโครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่สายอีสานอีกหนึ่งสายนะครับ เป็นระยะที่ 2 ช่วงขอนแก่นถึงหนองคาย ระยะทาง 167 กิโลเมตร 2.8 หมื่นล้านนะครับ เตรียมลงนามกับกิจการร่วมค้า ช.ทวี AS ภายในเดือนธันวาคมนี้ หลังคว้าประมูลรถไฟทางคู่นะครับท่านผู้ชม เตรียมตอกเสาเข็ม ไตรมาส 1 ปี 2568 พร้อมเข็น 6 โครงการเข้าครม. อย่างต่อเนื่องนะครับท่านผู้ชม คลิปนี้หากท่านชอบ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง ให้กับช่อง Kowitchanel47 ด้วยนะครับ หากผิดพลาดประการใดกราบขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วยนะครับ ช่อง Kowitchanel47 ขอขอบคุณครับ